ไม่ได้โพสต์ค่ะ
โอ้เดี๋ยวนี้
โอ้ยแป๊บนึงหวาน โอเคฉันเลือกคนเดียวฉันเป็นเจ้าของหรือไง ก็จะมีเบบีตามนะคะเดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวดูเลขบอกพี่สาวก่อน1 2 2เอ้าแป๊บนึงดู YouTube อยู่มันมีแบบให้ดู
โอ้
YouTube เอาเพชรเอาของขวัญเอาไข่ที่มันเป็นเบบีผู้หญิงคนนั้นอะผู้หญิงสีเหลืองนั่นอะ ดู YouTube นู่นนั่นนี่โอ้ยจะไปเอากุญแจทำไมเนี่ย โอ้ย ช่วยมีค่ะเว้ยไปแล้ว อีสตอมีครานมี
3 2 1 0
โอเคค่ะจะได้กุญแจมาแล้วแล้วก็เปิดเลยค่ะ
2แล้วอะไร
ฮะ
2แล้ว
122หรือยัง
1 2 2แล้ว
ไม่ใช่มันเป็น122 122เด้อ
นี่นะ
โอ้ยเข้าไม่ได้ทุกคนถือกุญแจเปล่า เฮ้ยมันแบบ มีกุญแจไม่ใช่เหรอมีกุญแจเนาะแล้วก็ต้องเข้าได้ฮะมันบอกกุญแจบ้านเท่าไหร่นะ
นี่นี่นี่
กุญแจบ้าน28อันโอ้ย โอ้
น้ำผึ้ง
อะไร07
07เอ้ยเฮ้ยเฮ้ย
0อะไร
07
0แล้วก็0 4
04
8 4จบ
โอ้
เด็กน้อยตามมาเร็ว ป่ะ
น้ำผึ้งโพสเดี๋ยวนี้
นี่ก็จะเป็นห้องแดงอีกแล้วทุกคน
น้ำผึ้งโพสเดี๋ยวนี้
เนี่ยอะไรกันเนี่ยเราเข้ามาเล่นแบบนี้เพื่ออะไรแล้วเราดาวน์โหลดแบบนี้เพื่ออะไร
น้ำผึ้งแล้วโพส
ฉันไม่ว่างจริงๆ ฉันจะขาย ให้คุณ ฉันกลับมาและจากไป ช่วยฉันหาไข่10ฟอง สามารถทำได้ ฉันกลัว ถูกไก่จิก อ่ะทำได้เนาะแล้วก็จะได้รับนะคะเดี๋ยวเราไปจับไข่กัน
น้ำผึ้งโพสเดี๋ยวนี้